สวัสดีครับชื่อสุภกรสุรจิตศรีครับชื่อติ๊กครับเป็นเจ้าของร้านเม่งฮะค้าวัสดุครับ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่จากร้านเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยับขยายขึ้นมาเป็นร้านที่ใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ร้านเราก็เปิดดำเนินการมา 23 ปีแล้วครับ ร้านเราก็จะมีตั้งแต่ฐานรากครับก็คือมีเหล็กเส้นเหล็กโครงหลังคาเหล็กรูปพรรณต่างๆแล้วก็มีหลังคามีกระเบื้องมีปูนเรียกได้ง่ายว่าครบวงจรเลยครับ หลักการที่เราจะเอาสินค้าเข้ามาขายที่ร้านก็จะมีคุณภาพเป็นหลักครับ ราคาที่ลูกค้าจับต้องได้แล้วก็บริษัทที่มีมาตรฐาน เป็นแบรนด์ชั้นนำประมาณนี้ครับ สินค้าโปรฟาสก็คุณภาพครับคุณภาพแล้วก็บริการส่งที่แบบแม่นยำมาวันนี้ส่งวันนี้มีของพร้อมจำหน่ายอะไรเงี้ยครับไม่ต้องรอสินค้า จุดเด่นของร้านก็คือเข้าถึงลูกค้าครับลูกค้าสามารถสอบถามปัญหาต่างๆที่ลูกค้าเจอมาแล้วเราก็จะมีทีมงานสามารถ support ได้ว่าลูกค้ามีปัญหาแบบนี้จะแก้ไขยังไงอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งเร็วครับก็คือสั่งช่วงเช้าสายหรือบ่ายเราก็จัดคิวส่งให้แล้วไม่ต้องรอสินค้านานประมาณนี้
มาซื้อที่นี่ประจำครับเพราะบริการดีรวดเร็วทันใจ สั่งอะไรก็ได้ทุกอย่างครับ ประมาณ 10 ปีแล้วครับ เป็นลูกค้าประจำครับ ถ้าซื้อเยอะก็มีแถมโน่นแถมนี่ แล้วก็มีการลดส่วนลดด้วยครับ วันนี้มาซื้อหินกาบครับ แล้วก็ท่อ PVC ครับ
พาลูกค้ามาซื้อประตูครับผมมาเรื่อยครับมาบ่อยครับเพราะเป็นช่างประจำเลยครับมา10 กว่าปีแล้วครับที่ประทับใจก็คือส่งง่ายรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายครับครบพร้อมทุกอย่างอยากได้สิ่งไหนก็เลือกเอามีครบทุกอย่างครับผม
สำหรับลูกค้าที่จะซื้อของร้านเรานะครับเราก็จะมีช่องทางการติดต่อเป็น LINE แล้วก็แฟนเพจครับทักมาได้แล้วก็ walk in เข้ามาที่ร้านแล้วก็มีเบอร์โทร 043-294188 ครับร้านเราก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองเรือนะครับอยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าครับขับรถมาก็จะเห็นร้านเราตั้งเริ่มเลยก็สำหรับลูกค้าที่กำลังคิดจะสร้างบ้านอยากได้สินค้าที่มีคุณภาพราคาเข้าถึงได้ก็เชิญชวนมาที่ร้านเราครับ